สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีบ่ค่ะ Tukta ก็หวังว่าทุกท่านก็คงสิสำบายดีเนาะค่ะ โอเคค่ะ Tukta ก็สิมาอ่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยเนาะค่ะ ที่ว่าอ่ามีฝรั่งผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในร้านอินเทอร์เน็ตนะคะเพิ่นก็ได้ไปอ่าคุยกับคนนั้นคนนี้ว่ามีผู้ใดที่สามารถอ่าสิพาเพิ่นเที่ยวเมืองไทยหรือว่าไป Cambodia ได้หรือว่าสิไปทานอาหารกับเพิ่นนะคะอ่าสรุปแล้วผู้หญิงหรือว่าผู้ชายในหันเพิ่นก็บ่บ่ได้ไปจักคนเนาะค่ะก็เป็น Tukta นี่แหละค่ะ Tukta ก็บ่ทันได้ตอบตกลงเด้อค่ะว่าสิพาไปบ่พาไป แต่ว่า Tukta ได้รับปากกับเลาก็คือออกมารับประทานอาหารกับเลานั่นเองเนาะค่ะส่วนผู้บ่าวที่ Tukta คุยไว้อยู่ในอ่าอยู่ในเว็บไซต์ตอนนั้นก็ drop ไว้ก่อนก็คือหยุดไว้ก่อนเนาะค่ะก็คือ <laughs> มาคุยกับอ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเฮาก่อนนี่เนาะค่ะก็คืออ่าอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าเนาะค่ะผู้ชายสองคนบ่ทันได้เห็นกันบ่เคยได้เห็นกันเขาเจ้าบ่ทันได้มาเพียงแต่ว่าเขาเจ้าว่าสิมาซื่อๆเนาะ Tukta เลยตัดสินใจอ่ะคุยกับคนนี้นะคะโอเคค่ะก็นี่ล่ะก็เลยพากันอ่าออกมาข้างนอกนะคะเพิ่นก็ถามฝรั่งคนนั้นนะคะเพิ่นก็ถาม Tukta ว่าเธอสิรับประทานอาหารอยู่ในร้านหรือว่าอยู่หม้องใดแล้วแต่เธอเด้ออิหยังประมาณนี้เนาะอ่าเขาบอกว่าเขาสิเลี้ยงข้าวประมาณนี้ล่ะเพราะว่าต้องมาคุยกันเนาะอ่าคือคุยกันอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ตบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันสิเสียงดังแล้วคนอื่นเขาก็เช็คเมลเช็คเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ในหั้นเนาะนั่นล่ะค่ะ Tukta เลยอ่าบอกเล่าว่าบอกฝรั่งคนนั้นนะคะว่าเดี๋ยวฉันสิกินอยู่ข้างทางนี่ล่ะ <laughs> ก็คือเบิ่งเบิ่งจากการแต่งตัวของเราแล้วย้านเราบ่มีเงินจ่ายนะคะเดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยว Tukta สิได้เป็นคนจ่าย Tukta ก็บ่ค่อยมีเงินเนาะค่ะเนาะอ่าเว้าเล่นเนาะค่ะแต่ว่าก็อีหลีแหละในความคิดคิดอีหลีเนาะอ่าแต่ว่า Tukta ก็มักกินอาหารข้างทางพอดีนะคะ Tukta ก็เลยมาสั่งอาหารกินอยู่ข้างทางเนาะแล้วก็มานั่งนำนะคะอ่ารู้สึกว่าเขาก็เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยว Tukta ก็สั่งพวกข้าวผัดพวกอ่าลาบน้ำตกอีหยังมากินเนาะค่ะเพราะว่า Tukta มักมื้อนี้แบบพวกส้มตำเนาะโอเคค่ะก็เข้ามานั่งแล้วก็เลยได้คุยกันเนาะค่ะตุกอ่าเพิ่นก็ถาม Tukta ว่า Tukta ชื่อหยังนะคะถามว่าชื่อหยัง Tukta ก็เลยบอกชื่อเลาไปเนาะอ่าแล้วเลาก็แนะนำชื่อเลานั่นล่ะโอเคเนาะเดี๋ยวมันสิยาว <laughs> อ่าบัดทีนี้ Tukta ก็เลยถามเลาว่าเอ้าอ่าเป็นหยังเธอคือมาหาหมู่ให้พาไปอะ Cambodia แล้วเธอบ่มีเพื่อนที่คุยภาษาอังกฤษได้บ่ Tukta บอกว่า Tukta เว้าภาษาอังกฤษบ่เก่งบ่เป็นเด้อเพิ่งสิหัดเว้าแล้วก็เพิ่งสิได้ basic อิหยังประมาณนี้เนาะอ่าเลาเลยบอกว่าที่จริงนะคะอ่าเลาบอกว่าเลาน่ะมีเพื่อนที่คุยกันอยู่ทางอีเมลอยู่ก่อนเลาสิมานี่ก่อนเลาสิมาเมืองไทยเนาะแล้วฝรั่งคนนี้เพิ่นก็ได้บอก Tukta อยู่ว่าเพิ่นเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเพิ่นบอกว่าปีที่แล้วนะคะเพิ่นเคยมาเมืองไทยแล้วอิหยังประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วบัดนี้เพิ่นลาวก็บอกว่าคือฝรั่งนะคะฝรั่งคนนั้นน่ะก็บอก Tukta ว่า อ่า เนี่ยปีนี้น่ะลาวกลับมาอีก แต่ว่าลาวน่ะ มีได้คุยกับผู้ชายคนไทยไว้อยู่ อ่าว่าเขาสิพาเราเที่ยวเขาสิพาเราไปนั่นไปนี่ อ่า เดี๋ยว Tukta ก็ได้ถามอาชีพลาวอยู่เด้อค่ะว่าลาวเฮ็ดอิหยัง คือลาวน่ะค่ะสิแนะนำตัวลาวเองนั่นแหละบ่ได้ถามยากคือฝรั่งเนาะเขาก็สิแนะนำลาวบอกว่าลาวอะเป็นพ่อค้า <laughs> พ่อค้าท่านผู้ชมพ่อค้าออนไลน์ สิไหวบ่ข่อยสิไหวบ่ บ้าหรือเปล่าบ้าหรือโง่ข่อยบัดนี้เอ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพ่อพ่อค้าออนไลน์ไหนๆข่อยก็ได้บ้ามานั่งคุยกับลาวแล้วเนาะเอ้าพ่อค้าออนไลน์ก็ออนไลน์ละบาดที่นี่เนาะ มาที่นี่อ่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้คุยในอีเมลเนี่ยแหละค่ะที่เล่ามานี่เราก็ตั้งใจสิมาหาอ่าผู้ชายคนนี้พอดีแล้วว่านั่น อ่า บัดที่นี่ฮู้บ่ค่ะว่าเกิดอิหยังขึ้น ลาวก็เว้าแบบทำนองแบบเศร้าๆเนาะ อ่าคือผู้ชายที่ลาวมาหาเนี่ยค่ะ นัดเจอกันมื้อนั้นล่ะค่ะมื้อนั้นตอนกลางวันนัดเจอกัน ลาวก็ไปหาเขาไปเจอเขาจะๆจังๆเลย ผู้ชายเนาะค่ะ แต่ว่าบัดที่นี่เราได้คุยกับเขาแล้วในนั่งคุยกับเขา <laughs> ท่านผู้ชมฮู้บ่ว่าเกิดหยังขึ้น อันนี้คือแบบบอกตรงเด้อค่ะ Tukta ก็พกหนังสือ dictionary ไปนำสมุดเล่มน้อยๆนี่ค่ะเนาะอ่าก็แบบฟังฟังไว้เราเว้ามาอยู่สิบคำก็สิเข้าใจอยู่ประมาณห้าคำเด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ก็เดาซุ่มสี่ซุ่มห้างูๆปลาๆไป แต่ว่าก็เดาถูกอยู่เด้อสิบอกให้ Tukta ก็ได้ภาษาอังกฤษแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ก็ได้แบบ basic พอเข้าใจแล้วก็ Tukta ก็คือแบบคุยกันหน้าต่อหน้าจั่งซี้เนาะค่ะก็ภาษา sign language หรือว่า body language เนาะมันก็โอเคกันง่ายหมายถึงว่าเข้าใจกันง่ายขึ้นเนาะ ลาวบอกว่าลาวอะผิดหวัง ผิดหวังกับผู้ชายคนนั้นมากๆเลย Tukta ว่าเป็นอิหยัง คือแบบ ลาวบอกว่าลาวมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะค่ะ ผู้ชายคนไทยที่ลาวนัดคุยกับเขาน่ะค่ะ ว่าสิเขาเขาพาไปหั้นไปนี่ในช่วงที่ลาวมาเมืองไทย ลาวบอกว่า เขามักผู้ชาย <laughs> ท่านผู้ชม เขามักผู้ชาย ลาวลาวคิดลาวบอกว่าในความเชื่อของลาวในความมั่นใจของลาวลาวว่าจั่งซี้ Tukta เลยว่า Tukta เลยว่าเอ้าเธอคือบ่ลองให้เขาแบบพาเธอไปซื้อของหรือว่าไป Cambodia กับเขาลาวเลยบอกว่า บ่บ่ลาวบ่ลาวบ่เชื่อใจลาวบ่มั่นใจเอาเป็นว่าลาวผิดหวังลาวลาวแบบ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจ อ่า บอกเขาว่าบ่ไปกับเขาบ่ให้เขาพาไป แต่ว่าลาวบอกว่าลาวก็ได้ให้เงินเขาอยู่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเขาก็เสียเวลาแล้ว ลาวก็เสียความรู้สึกผู้ชายคนนั้นก็สิเสียความรู้สึกนำ <laughs> เนาะค่ะเนาะอ่าลาวคิดว่าผู้ชายคนนั้นน่ะชอบลาว แต่กี้เราบ่รู้ดอก แต่ว่าบัดทีนี้เราก็เลยได้มาตัวเจอตัวจริงๆนะคะ ก็อาจสิแม่นคือความเราว่าอยู่เราก็เลยแบบเพ่นเลยเนาะค่ะ เราบ่เลยนี่ล่ะ สาเหตุที่เราได้มาหาคนอื่นแทนผู้ชายคนนั้นนะคะ อ่า <laughs> บัดทีนี้ อ่า Tukta ก็เลยว่าเธอเป็นพ่อค้าขายอิหยังเราเลยบอกว่าเราเป็นพ่อค้าขายพวกของเก่า พวกเจวเวลรี่อิหยังประมาณนี้อยู่ถนนสีลมเราว่าจั่งซี้ Tukta ก็เลยบอกเราไปว่าฉันบ่รู้ภาษาแล้วฉันก็บ่รู้จักถนนสีลมเด้อ ฉันบ่เคยไปหรอกก็บ่เคยไป Cambodia ฉันคิดว่าฉันบ่สามารถที่สิพาเธอไปได้ เราเลยบอกว่าเธออย่าฟ้าวตัดสินใจ อ่ะ มันบ่แม่นมื้อนี้แล้วก็บ่แม่นมื้ออื่น แล้วว่ามื้อถัดไปพู้นน่ะ เราจั่งสิตัดสินใจว่าสิไปบ่ไป แต่ว่าเราถาม Tukta นั่นล่ะ ว่าเธอสิไปนำฉันบ่ <laughs> Tukta ยังบ่ทันเห็นคำตอบเลาเด้อค่ะก็ก็กินข้าวกินน้ำนำกันอยู่เนี่ยค่ะ แล้วบัดทีนี้อ่า เราก็เลยบอกว่าที่จริงปีที่แล้วเรามาน่ะเราก็มีหมู่ หมู่เราเอิ้นว่าเป็นคนแบบว่าแขกขาวน่ะค่ะ เป็นคนอินเดียแต่ว่าแขกขาวเนาะ อัฟกานิสถานนะคะเราว่าเรามีหมู่อยู่หั้นเขาก็เป็นเจ้าของร้าน เรารู้จักหลายคนอยู่เราก็เคยไปร้านเขาแล้วไปซื้อของนำเขาหลายประมาณนี้เนาะเขาก็โอเคอยู่เราว่าจั่งซี้ อ่ะ Tukta ว่าเอ้าแล้วเขาโอเคอยู่เป็นหยังเธอคือบ่ให้หมู่เธอนั่นอั่นพาไปนั่นไปนี่เลาเลาบอกว่า เราบ่มักเรามีความรู้สึกว่าหมู่เลาสิแบบมาจู้จี้จุกจิกมาวุ่นวายเกินไปแบบ เขามาซื้อของขายก็คือแบบ จุดนั้นก็คือแล้วแล้วไปประมาณแหมคือแบบเราก็อยากไปไสมาไสผู้เดียวเลาอิหยังประมาณนี้เนาะ อ่าก็เป็นหมู่อยู่ค่ะ เป็นหมู่นี่ล่ะเรามาซื้อของนำเขาแต่ว่าหลังจากซื้อของหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากอยู่ผู้เดียวเลาอิหยังประมาณนี้ล่ะแล้วเราเลยบอกว่า หมู่อัฟกานิสถานที่เราไปซื้อของนำน่ะค่ะ อ่าเขาสิมาจู้จี้จุกจิกสิให้สิพาเลาไปหั้นไปนี่แบบ พาเลาไปทานข้าวทานหยังเลาก็ไปอยู่แต่ว่าเลาบอกว่าเลาพอแล้วเลาเมื่อยเลาแบบบ่อยากไปทุกมื้ออิหยังซี้แหมนั่นล่ะ มาทีนี้อ่าเราเลยว่านี่ล่ะสาเหตุหนึ่งฉันก็เลยมาหาเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่สิพาฉันแบบว่า อ่าซื้อของอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไปซื้อของอยู่ Cambodia นำเราสิไปเบิ่งของเก่าอยู่ Cambodia นำเนาะโอเคค่ะอ่าหลังจากคุยกันเสร็จอ่าก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันแล้วเนาะอ่า เราก็แนะนำตัวเลาอิหยังเรียบร้อยแต่ว่า Tukta บ่ได้บ่ได้ถามอิหยังเลามากมายดอกค่ะก็ถามอยู่เลาก็บอกอยู่ว่าเลาเป็นคนอเมริกาเด้อค่ะเลาบอกว่าเลาเป็นคนอเมริกาเนาะแล้วบัดทีนี้ คุยกันจบบัดนี้ เลาเลยบอกว่าเอาจั่งซี้ถ้าเกิดว่าเธอสิกลับก็เลาเป็นคนจ่ายค่าอาหารเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมสิคิดว่า Tukta จ่ายเลาเป็นคนจ่ายค่าอาหาร อันนี้ก็คือข้อหนึ่งที่ Tukta โล่งอกไปแล้วเนาะค่ะเลาบอกว่าถ้าเธอสิกลับห้องเธอสิซื้ออิหยังแวะไปกินนำก็ได้เด้อค่ะ Tukta ก็ได้ซื้อผลไม้ซื้อหยังเล็กๆน้อยๆกลับมากินอยู่ห้องนำอยู่เด้อแต่ว่าเลาบอกว่า Tukta น่ะยังบ่ทันตกลงสิสิไป Cambodia กับเลาเด้อค่ะก็บ่แน่ใจว่าสิพาเลาไปซื้อของได้บ่ บัดนี้เลาเลยบอกว่าเอาเบอร์โทรโทรมา แล้วก็ขอเบอร์โทร Tukta Tukta ก็ได้เบอร์โทรเลามาเนาะเลาบอกว่ามื้ออื่นฉันสิโทรหาเธอเด้อแต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิเวลาใดเพราะว่า Tukta บอกว่าบ่แน่ฉันเฮ็ดงานอิหยังซี้เนาะบัดนี้อ่า อ่าบัดทีนี้ก็เลยกลับบ้านไผบ้านมันบัดนี้มื้อต่อมาของอีกมื้อหนึ่งเนาะ Tukta ก็ได้รับโทรศัพท์อีหลีค่ะแล้วโทรหาหา Tukta อีหลี อันเลาบอกว่าเธอจำได้บ่ฉันคือผู้นั้นผู้นี้อิหยังประมาณนี้เนาะฝรั่งเพิ่นก็บอกว่าฉันคือคนที่คุยกับเธอเมื่อคืนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเมื่อวานเนี่ยนั่นล่ะ Tukta เลยบอกอ๋อโอเคเพิ่นบอกว่ามื้อนี้น่ะเธอมาหาฉันได้บ่เธอมาทานอาหารกับฉันได้บ่ฉันมีเรื่องสิคุยกับเธออิหยังประมาณนี้เนาะ Tukta ก็เลยว่าโอเคเพราะว่าเว้าหยังกันหลายในโทรศัพท์บ่ได้ <laughs> Tukta ฟังบ่ค่อยออก Tukta ก็เลยโอเคเดี๋ยวเลิกงานสิมาหาเลาอ่า Tukta เลยว่าให้ฉันไปพ้อเธออยู่หม้องไหนเลาบอกว่ามาพ้อเลาอยู่ร้านอาหารตรงข้ามกับโรงแรมเลาได้บ่อิหยังประมาณนี้เนาะ Tukta ก็เลยว่าโอเคเลาก็บอกว่าเดี๋ยวสิจ่ายค่ารถให้มาเดี๋ยวเลาสิเอาเงินค่ารถให้เนาะอ่า Tukta ก็เลยมาเนาะค่ะก็อ่าก็เลยนั่งคุยกันอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะก็คือบ่ได้ขึ้นไปทั้งบ่ได้ขึ้นไปโรงแรมนำเลาเด้อค่ะเพราะว่าเลาออกมาข้างนอกแล้ว Tukta ก็เลยบอกว่าเอ้าเป็นหยังเธอคือมาออกมารอฉันอยู่ข้างนอกอิหยังประมาณนี้ล่ะเลาบอกว่าหมู่อัฟกานิสถานเลาน่ะค่ะ <laughs> สิมาห้องเลาเลาบอกว่าไปซื้อของนำกันมาเรียบร้อยแล้วตอนกลางวันบัดนี้ยามมื้อคืนเนี่ยเขาสิมาห้องฉันอีกเขาสิพาฉันไปเที่ยวข้างนอกฉันบ่อยากไปเลาว่าจั่งซี้ฉันก็เลยเธอเธอเอิ้นโทรมาเอิ้นอ่าโทรเอาเธอมาก็คือถ้าเกิดเขาโทรมาฉันสิให้เธอเนี่ยรับโทรศัพท์ให้ฉันว่าฉันมีนัดกับเธอแล้วเธอสิเป็นคนเนี่ยพาฉันไปเที่ยวไปซื้อของเด้อบอกเขาได้บ่ฉันขอร้องเลาว่าจั่งซี้ <laughs> ท่านผู้ชมโทรเอาข่อยมาเป็นไม้กันหมานั่นเองเนาะค่ะก็คือหมู่อัฟกานิสถานของเราที่อยู่อ่าอ่าที่อยู่สีลมนะคะสิมาหาเลาอยู่โรงแรมเนาะค่ะก็คือเขาบอกเขาโทรบอกเลาแล้วว่าเขากำลังขับรถมาเลาก็เลยฟ้าวหนีแบบว่าออกจากโรงแรมมาก่อนพักอยู่โรงแรมนี่แหละค่ะแต่ว่าเลาออกมาข้างนอกก่อนนั่นล่ะ <laughs> ท่านผู้ชมหมู่เลาก็โทรมาอีหลีหมู่เลาโทรมาอีหลีบัดนี้อันเพิ่นก็เลยยื่นโทรศัพท์ให้ข่อยรับให้ข่อยก็เลยแบบ say hi say hello นำเพราะฉะนั้นเพิ่นก็ hello ฮ่าฮ่าแบบเป็นคือคนอารมณ์ดีนะคะหัวเราะหยังซั้นซี้อ่า Tukta ก็เลยว่าโอเคล่ะหมู่เธอคงสิเชื่อแล้วอิหยังประมาณนี้เนาะนั่นล่ะค่ะอ่าก็เลยมานั่งคุยกันก็เลยเล่าก็เลยมาถาม Tukta ว่าสรุปอ่าฉันน่ะมีความรู้สึกสรุปแล้วฉันน่ะบ่ได้ไปหาคนอื่นคนใหม่ที่สิให้พาไป Cambodia หรือว่าสิพาฉันทัวร์อยู่อยู่อ่าในเมืองไทยเด้อฉันตัดสินใจอยากให้เธอนั่นแหละพาฉันไปเลาว่าจั่งซี้ฝรั่งคนนั้นบอก Tukta เนาะอ่า Tukta ก็เลยว่าฉันบ่ได้ภาษาเดะเลาว่าบ่เป็นหยังคือ คือเขารู้เนาะเขาก็เช็คใน Google ในอีหยังเองก็ได้คือเขาฮู้เลาฮู้อะนะ เลาว่าบ่เป็นหยังแล้วฉันสิจ่ายค่าแรงเธออิหยังประมาณนี้เนาะ Tukta ก็เลย เออแบบ จ่ายค่าแรง <laughs> ท่านผู้ชมพอแต่ว่าจ่ายค่าแรงหั่นล่ะข่อยก็ตาสว่างเลยข่อยอยากได้เงินเนาะอ่าเพิ่นเลยว่าไปกับฉัน ก็บ่มีอิหยังน่ากลัวดอกเลาว่าเลาสิพาไปเบิ่งของเก่าอิหยังซี้แล้วก็พาเลาไปซื้อของที่เลาอยากได้อยู่ในกรุงเทพนำเพราะว่าเลาบอกว่าเลาเคยไปซื้อของแล้ว เลาก็เห็น คนไทยน่ะค่ะไปซื้อเขาได้ราคาอีกราคาหนึ่งแล้วเลาซื้อเลาได้อีกราคาหนึ่งบอกง่ายๆว่าเขาซื้อได้ถูกกว่าเลาประมาณนี้แหมเลาก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่าถ้าเกิดว่าปีนี้นะคะ เลาให้คนไทยพาไปซื้อ อยู่ร้านอื่นที่บ่แม่นร้านหมู่เลาอะนะ เลาสิได้ของราคาถูกขึ้นประมาณนี้ล่ะอันนี้คือความคิดของเลาเนาะ อ่าเลาก็เลยอยากหาคน พาไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเลาบอกว่าปีที่แล้วเลามาเลาขึ้นรถแท็กซี่นะคะอันนี้ก็บ่ได้ว่าให้แท็กซี่เด้อเลาขึ้นรถแท็กซี่แท็กซี่โกงราคาเลาอิหยังประมาณนี้คือแบบบ่กดมิเตอร์ขนาดตกลงกันแล้วยังขออีกแบบหนึ่งกับรถสามล้ออิหยังซี้เนาะเลาคือแบบเลาเมื่อย เลามีความรู้สึกว่าเลาโมโหเลาถูกเอารัดเอาเปรียบอิหยังประมาณนี้ล่ะนั่นล่ะค่ะเลาก็เลยได้ตัดสินใจ อ่า อยากมีคนไทยนะคะผู้ใดก็ได้ที่ซอยเลาพาเลาทัวร์แล้วก็ไปเขมรกับลาวประมาณนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า Tukta สิมาตอบว่า อ่าลาวเนี่ยค่ะสิให้ค่าแรง Tukta เท่าใด แล้ว Tukta ตัดสินใจไปนำลาวบ่เราไปมื้อใดแล้วเหตุการณ์อิหยังสิเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเดี๋ยวกะมารับตาม มาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะนะมาติดตามรับชมคลิปวิดีโอหน้านำกันเด้อค่ะขอโทษเด้อเว้าเก้อๆค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ